คุณแม่ปัจจุบันนี้อายุเจ็ดสิบห้าเริ่มปวดเข่ามาเมื่อไหร่ฮะ
สิบปีจะได้แล้วมั้งวันแรกที่มันปวดรุนแรงนั่งถอนหญ้าอยู่งองอเข่าอย่างนั้นนะโอ้ยมันปวดขึ้นมานะปวดมากเลยปวดอยู่ไม่ได้ต้องให้ลูกพาไปหาหมอเขาบอกว่าข้อเข่ามันเป็นหินปูนเนื้ออะไรนะเกาะฉีดยาอะไรลงไปนะเป็นน้ำพออยู่มาอีกไม่เท่าไรเจ็บอีกข้างเลยเจ็บหมดทั้งสองข้างเลย
ครับ อืม อ่าฮะ อ่า
ทีนี้กะจะไปผ่าตัดจะเปลี่ยนข้อเข่า
คือหมอบอกเลยว่าเป็นข้อเข่าเสื่อม
ข้อเข่าเสื่อม
แล้วคุณหมอบอกไงฮะต้องผ่าตัด
ก็จะผ่าให้จะเปลี่ยนให้ว่างั้นนี่มันเขาบอกว่ามันต้องนานหน่อยแล้วมันจะต้องคอยคิวว่างี้เอ๊ะ <laughs> ทีนี้ทานขวดนั้นเข้าไป
อ๋อ
ทานเช้าสองเย็นสองแล้วทีนี้ก็มองแล้วก็มันก็เบาๆขึ้นใช่ไหมขึ้นก็
เบาๆมันคือมันไม่ปวด
มันไม่ปวดไม่อะไรเท่าไหร่แล้วก็ทีนี้ทานติดต่อกันเลยก็รู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆ
แล้วทานอยู่นานแค่ไหนครับก่อนจะไปผ่าตัด
ผ่าตัดไม่ได้ผ่าไงตอน
สรุปแล้วคือไม่ผ่าเลย
ไม่ได้ผ่าเลย
ยังไม่ถึงคิวด้วย
ยังไม่ถึงคิว
แล้วก็ตัดสินใจว่าจะไม่ผ่าเลย
จะไม่ผ่าแล้วหมอถามว่าอย่างนี้ไม่ผ่าเดี๋ยวคุณยาย
ไม่เจ็บแล้ว
มันไม่เจ็บแล้ว
มันไม่เจ็บแล้วเดินได้ตามปกติแล้ว
เดินได้เดี๋ยวนี้ขึ้นตึกสามชั้นได้แล้ว
โอ้
เมื่อก่อนไม้เท้าอะไรที่ เป็นสี่ขานั่นน่ะเท้าไป
อ่า walker นะฮะ
อ่า
ตอนนี้ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้แล้วก็มาใช้ไอ้ที่แบบสระอาอะไรนั่นแหละ
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่เอาสักอย่างแล้วไม่ต้องแล้ว
อ่าเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้สักอย่างละ
ค่ะ
อ่าฮะขึ้นชั้นสามได้
ขึ้นชั้นสามได้เมื่อก่อนนี่พอจะขึ้นบ้านหัวเข่ามันจะดังออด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 
อ่า
จะต้องโหนราวบันไดไว้
ครับครับ
ขึ้นได้ที่จะลงแทบไม่ได้นะบ้านอะ
อืมอืม
แล้วพอมาเดี๋ยวนี้ขึ้นตึกสามชั้นได้สบาย
ครับ